มันกำลังจะฆ่าตัวตายพระเจ้า
เออเป็นเออเป็นความจริงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ถ้าไม่พูดแบบนี้มันฆ่าตัวตายแน่ๆพระเจ้าค่ะ
ดูหน้ามัน
เสียชาติเกิด
ตามันเศร้ามากเลยพระองค์ท่าน
ผู้หญิงคนเดียวมันจะฆ่าตัวตายหรือวะ
ใช่
ท่านยังไงก็สงสารมันเถอะพระเจ้าค่ะ
ขอฉลองพระโอษฐ์หน่อยนะพระเจ้า
เฮ้ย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 
เฮ้ยเด้าหลับแล้วหลับหลับแล้ว
ไอ้เด้า ไอ้เด้า
อาทิตยาพระมเหสีของพระองค์ให้กระหม่อมฉัน
ไม่เหสี
เฮ้ย มันมันล้อข้าพเจ้า
อย่าล้อเลียนเจ้าเขาเขาผิดประจำอยู่แล้ว
ไปดูตลกคณะไหนมาเนี่ย
วันนี้เล่นลิเกผิดจังเหมือนคนหนีเมียไปหาใครอยู่ เมื่อคืน
ผมเห็นได้ไง
เห็น
มึงเห็นได้ไง
ผมนอนอยู่กับอีเหมียว
ผมไม่ได้ทำไมไม่ได้ค่ะกระหม่อมฉันรีบรีบจริงๆไม่ได้ค่ะ
รีบไปไหนไม่เห็นมาทางทับจังอยู่นี่ไง มึงทางแต่งตัวอะไรเนี่ย
โอรัก
ไหนลองทำอย่างนี้ใหม่ที่ ไอ้ นั่นถังซัมจิ๋ว
อืม
กูไม่เห็นถังอื่นเขาแล้ว ช้อนมัน
มีเรื่องอะไร
เห็นถุงก็นะ
ทำไมถึงรีบร้อนขนาดนี้ฮะสุรินยอ
พอดีว่ากระหม่อมฉันได้รับข่าวดีนะพี่ยะค่ะเห็นพระองค์น่ะได้ตรัสเอาไว้บอกให้ดงให้เด้งว่าถ้ากระหม่อมฉันฟื้นแล้วให้รีบมาเข้าเฝ้าเพราะว่าองค์กษัตริย์มังกีจะคืน
เอาดี
อาทิตยา พระมเหสีของพระองค์ให้กระหม่อมฉัน
ไม่เหสี
สี
เฮ้ย มันพูดมันล้อข้าพเจ้า
อย่าล้อเลียนเจ้าเขาเขาผิดประจำอยู่แล้ว
ไปดูตลกคณะไหนมาเนี่ย จำแม่นเนาะ มาล้อฟันหน้าออกเฮ้ย ไม่ต้องเลาะหรอกมันจะหลุดอยู่แล้ว
อย่าไปล้อเขา
ทำไม
ไม่ได้ทำไมเอาปกป้องนะเนี่ย
เออดีมาก
ไม่เล่นวันนี้เล่นลิเกผิดจังเหมือนคนหนีเมียไปหาใครอยู่ เมื่อคืนเมื่อคืน
ผมเห็นได้ไง
เห็น
มึงเห็นได้ไง
ผมนอนอยู่กับอีเหมียว
เออ
จริงนี่
เรื่องจริง พูดเรื่องจริงแมวเนี่ย
เดี๋ยว สำหรับเรื่องที่สั่งให้เข้าเฝ้า เมื่อเจ้าฟื้นแล้วเนี่ยเราพูด
ใช่ พะยะค่ะ
ใช่ แต่เรื่องอาทิตยาใครบอก ใคร บอก
ใครกันแน่ จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
มานี่นะ กูบอกมึงว่าไง เวลามันฟื้นให้เข้าเฝ้า
เจ้าค่ะ
แต่ถ้าจะคืนอาทิตยากูไม่ได้พูดกับมึง
ของฉันรู้แล้วว่าพระองค์ท่านไม่ได้พูดแต่ทีนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องใหญ่เกิดเรื่องไม่คาดคิดก่อนฉันก็ไม่คิดว่ามันจะทำแบบนั้น
เรื่องอะไร
มันกำลังจะฆ่าตัวตายพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย มันจะฆ่าตัวตาย
เออเป็นความจริงพระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน ถ้าไม่พูดแบบเนี้ยมันฆ่าตัวตายแน่ๆพระเจ้าค่ะ
ดูหน้ามัน
เสียชาติเกิด
ตามันเศร้ามากเลยพระองค์ท่าน
ผู้หญิงคนเดียวมันจะฆ่าตัวตายหรือวะ
ใช่
โถ่เอ้ยสมเพศเวทนามัน
พระองค์ท่านยังไงก็สงสารมันเถอะพระเจ้าค่ะ
ขอฉลองพระโอษฐ์หน่อยนะพระเจ้าค่ะ
เฮ้ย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 เจ้า โอ้โห
เอามันหลับแล้วหลับหลับแล้ว
สลบเลยเหรอ
โอ้ ไอ้เด้า นี่แป้งมึงอยู่ที่พระบาทกูเต็มเลยเนี่ย แล้วใครจะซัก ขนตามึงบู้ไปที่หมดแล้วเนี่ย แต่งหน้าไงขนตาไม่ปัดวะ
ไปหาหมอ
ไปหาหมอทำไม
บอด
เนี่ย กล้ามเนื้ออ่อนแรงเหรอ
จัดแกะไม่ออกแล้ว ขอเดชะ
เออ
ส่งพระมีเสี้ยนทิ่มมาด้วย
ก็มึงเข้ามาหามันเองอ่ะ
กระลุงชรก็ดัน ใครก็แม่
นิมนต์พระโอ้โห
พระถังซัมจิ๋ว
ใส่บ็อกเซอร์เลยเหรอ
โอ้ยนะครับ
อย่าเอียงข้างมาก
สุริยอ สำหรับเรื่องอาทิตยา
ก็หม่อมฉันจะมารับอาทิตยากลับไปอยู่ด้วยนะ
เราไม่ได้พูด มันพูดกันเอง และที่สำคัญ
ชอนชอน
เราไม่คืนอาทิตยาให้กับเจ้าแน่เพราะอีกไม่ช้าไม่นาน อาทิตยากับเรา ก็จะเข้าพิธีแต่งงานกัน ข้าออกประกาศไปทั่วแล้ว เพราะฉะนั้น มาวันนี้ ข้ามีของให้กับเจ้าของสิ่งนี้ มันสำคัญที่สุด สำคัญกว่าผู้หญิงที่เจ้าต้องการซะอีก นี่ แหวนวงนี้ เป็นแหวนต้นตระกูลของข้าเดมังยี ตั้งแต่เจ้าคุณปู่เจ้าคุณย่าเก็บไว้ให้
หรือเรียกง่ายๆแหวนก็เพราะคนแม่เจ้าเขา
เฮ้ย
แหวนบรรพบุรุษ
เราพูดภาษาชาวบ้าน
มึงพูดมันสับเจ้าหน่อยสิวะ
ก็เราคนบ้านๆนะจะพูดอะไรเยอะแยะ
มันคือแหวนต้นตระกูลของข้าเดมังยี
ครับผม
มีวงเดียว และเป็นแหวนที่สำคัญกับชีวิตของข้ามาก
อืม
เจ้าก็ไม่เคยได้
ไม่ได้
เจ้าก็ไม่เคยได้
ไม่เคยได้
มันสูงเกินไป
อืม
ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
แต่
โอ้
เรา
ถึงมึงได้มึงก็ใส่ไม่ได้หรอก
ทำไม
มึงดูนิ้วมึงที่เนี่ย
ปากนี่จะกดสมองยุบเลย
แค่นิ้วก้อยมึงจะเท่าขากูแล้ว
แต่เราจะขอมอบแหวนวงนี้ ให้กับสุริยอเป็นผู้ครอบครองเอาไว้ รับไป เราให้เจ้า
เธอ
แหวนต้นตระกูล อืม รับไว้สิวะ เออ ไม่เคยให้ใครเลยและจำเอาไว้นะ ยามเห็นหน้าต้องเห็นแหวนถ้ายามใด เราเห็นหน้าเจ้า ไม่มีแหวนวงนี้ วันนั้น เจ้า ตาย ไป
รับด้วยเก้า
ต้องนั่งสลดหมดอะไร เหมือน